คือตั๊กนี่เขาจะเป็นเด็กที่สุดในกลุ่ม
อ๋อเป็นเด็กที่สุดแล้วคุณตีล่ะครับคุณตี
คุณตีก็เป็นอีกคนหนึ่งซึ่งถ้าผมไม่คบเขานี่ก็จะลำบากนิดนึง
ทำไมครับ
ก็คุณดูสิครับแต่ละคนคุณดูสิครับ
อ๋อหน้าตานะ
ครับ
โอ้โหใช่เอาไว้คนหนึ่งอ๋อ
เขาแบบประเภท
ขอเปิดประเด็นครับ
นิยมมีเพื่อนหล่อครับ ครับนิยมมีเพื่อนหล่อ
นิยมมีเพื่อนหล่อ
ไปไหนไปไหนมาไหนเกาะด้วย
กาเผื่อเพื่อนพลาดมาถึงเรา
เพื่อนพลาดครับ
ตอนนี้มาถึงในกลุ่มนี้ตอนนี้ยังไงก็ต้องมาถึงคุณตั๊กก่อนเพราะว่ารู้สึกจะเป็นเด็กที่สุดในกลุ่ม ใช่ไหมครับในการที่เป็นเด็กที่สุดในกลุ่มเนี่ยอายุน้อยสุดมีปัญหาไหมครับในการรวมกลุ่ม
ก็มีปัญหาเยอะมากเลยครับโดนแกล้งบ่อยครับผม
โอ้โหน่าสงสาร
โดยเฉพาะคุณจ๊อบ พี่นิโน่ครับชอบแกล้งผมครับ
โอ้
มีอยู่ครั้งหนึ่งฮะไปออกรายการ ครับกินกับเกมฮะ
ครับ
ผมก็กำลัง ทำอาหารอยู่อย่างเงี้ยฮะทำอาหารอยู่พี่โน่เขาเดินมาหาผมครับ
ครับ
เขาก็ปล่อยแก๊สมา
อะไร
แล้วยังไงครับแล้วยังไงครับ
ทำกับข้าวไม่เปิดแก๊สแล้วมัน
เขาก็มาถูกทางแล้วนี่ครับก็ช่วยกันครับ
แล้วยังไงครับต่อครับต่อครับคุณนะครับโถนางสาร
ผมเสียใจครับ
เสียใจโอ้โถ
ต่อยครับจริงๆแล้ว
ครับ
ตั๊กเนี่ยนะครับเป็นเด็กนะครับแล้วตั๊กนี่เป็นเด็กที่คบได้ครับ ถามคุณจ๊อบเลยนะครับเป็นเด็กที่คบแล้วให้คุณครับ
ได้ไงครับให้คุณ
คบน้องตั๊กเนี่ยได้คุณนะครับ
ได้ไงครับ
ให้คุณต้องปวดหัวครับ
ให้คุณต้องมีทุกข์
ครับให้คุณต้องเหนื่อย
อ๋อเหรอ
ให้คุณต้องเสียความรู้สึก
อ๋อตั๊กเนี่ยเขาว่างี้คงต้องแก้ตัวแล้วเพราะว่าตั๊กจริงๆตอนตั๊กเข้ามาในวงการใหม่ๆตั๊กเป็นยังไงครับ
ก็เป็นเด็กที่ดูแล้วน่ารักดีครับ
ครับแล้วมีสัมมาคารวะไหมครับ
มีครับ
เวลาที่ตั๊กเจอใครตั๊กจะทำไงครับปั๊บ
สวัสดีครับ
ผม
ตั๊ก บริบูรณ์ จันทร์เรืองครับ
ครับผม
เวลาใครขอคิวตั๊กปั๊บว่างไหมครับคิว
ว่างครับว่างเสมอ
ว่างเสมอนะครับเขาบอกว่าวันศุกร์นี้มาอัดรายการนี้ได้ไหม
ได้เลยครับ
ได้นะครับอีกเจ้าหนึ่งโทรมาเหมือนกันวันศุกร์เวลาเดียวกันขออัดเตรียมได้ไหมครับ
อ๋อ
ได้ไหมครับ
นี่พาผมเสียนะครับ
ผมไม่ได้พาเสียผมไม่ได้พาครับเอาชีวิตคุณพาคุณเสียเอง
เอาความเป็นจริง
แล้วผมจะมีงานต่อไปไหมครับเนี่ย
มีสิครับเพราะว่าเมื่อกี้ก่อนออกรายการคุณบอกว่าเจอใครสวยๆดีๆก็ช่วยฝากนำบัตรไปแจกด้วยฮะ
อะไรเนี่ยนี่ โอ้ท่านผู้ชมครับ
นำบัตรเขาครับ
นามบัตรครับตั๊ก บริบูรณ์ จันทร์เรืองมีบอกเพจเบอร์เสร็จ mobile phone เสร็จโอ้โหมีครบเรียบร้อยตั๊กอย่างนี้เลยเหรอครับไอเอ้ยอะไรครับ
ไม่ได้อ้ายครับบอกว่าอย่าครับบอกว่าอย่าครับ
คุณไอเอ้ยอะไรเหรอครับ คุณเอ้ยอะไรในรายการนะครับ
เพราะว่าก็เป็นคนน่ารักครับ
เป็นเด็กน่ารักมาก
ผมขอคุยนิดนึงได้ไหม
ได้ครับ
ครั้งหนึ่งเคยนั่งคุยในกลุ่มว่า อ่ะถ้าสมมุติว่าคุณจะต้องเซ็นชื่อให้กับเด็ก นะครับควรจะเซ็นยังไงขึ้นหัวอย่างตัวอย่างเช่นดาราชอบเซ็นว่าโชคดีครับ จริงๆแล้วควรเซ็นกับเด็กเนี่ยควรจะบอกว่าตั้งใจเรียนนะครับนี่คือกลุ่มที่เราคุยกัน
ทำไม
ก็บอกตั๊กเขาถามคนแรกในกลุ่มเลยบอกว่าตั๊กถ้าจะเซ็นชื่อให้เด็กในกลุ่มควรจะเซ็นว่าอย่างไร ตั๊กบอกผมเหรอครับผมจะเซ็นว่าตั๊ก บริบูรณ์ จันทร์เรือง 01 ปัด เซ็นให้เด็ก
เด็ก
ให้เด็ก
เซ็นให้เด็กคุณเซ็นเบอร์
ให้เด็ก
บอกเบอร์เพจบอกเบอร์โทรศัพท์เลยเหรอครับ
ครับ
คุณทำอย่างนั้นได้ยังไงครับ คุณตั๊กครับ
ผมมีคนมาสอนผม
ใครครับที่สอนคุณทำอย่างนั้นครับ คุณพูดดีๆนะครับ
ได้โปรดมองทางขวามือครับผม
ทางไหนครับ
ย้อนกลับ
คุณนีโน่นะครับ อ้าว
อ้าวคุณนีโน่
อาจารย์นีโน่ครับ
อาจารย์สอนยังไงกันแน่ครับ
ผมแนะนำในทางที่ดีครับ
อาจารย์แนะนำว่าให้เซ็น
ไปกันเองครับ
ให้เซ็นว่ายังไงครับ
ตั้งใจเรียนเรียนเก่งๆนะครับ นี่คือที่ผมตั้งใจจะถาม
เพราะเหตุผลว่าเด็กคนหนึ่งเวลามาขอลายเซ็นสมมติมาขอ
ครับ
5 คนเลยเนี่ยมาขอเสร็จแล้วทุก ๆ คนเขียนว่าตั้งใจเรียนเรียนเก่งๆเด็กคนนั้นพอไปเปิดดูปุ๊บจะเห็นว่าตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนตั้งใจเด็กคนนั้นก็จะอยากเรียนหนังสือ
ใช่
ถูกต้องครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่อาจารย์โน่เขาสอน
ครับ
แต่เขาไม่ได้สอนว่า 0 1 1 2 5 6เขาไม่ได้สอนนะครับ
โอเคครับ ผมผิดเองครับ
โอเคครับ แล้วโดยปกติแล้วในกลุ่มเนี่ยใครจะเป็นคนแกล้งคุณบ่อยที่สุดครับคุณตาครับ
คุณนีโน่ครับ
คุณนีโน่ เวลาแกล้งแกล้งยังไงบ้างครับ
หลายอย่างเลยครับ
หลายอย่างเลยครับเขาชอบตบตีคุณไหมครับ
โอ้โห หัวของผมนะครับ ก็เปรียบเสมือนกับลูกบอลนะครับ
ครับ โอ้โหขนาดนั้นเลยนะครับ
ไม่หรอกครับ
แล้วเวลาที่คุณไปบ้านคุณนีโน่เนี่ยคุณต้องไปนั่งที่ตรงไหนครับ
ผมต้องไปนั่งกับคุณพ่อคุณแม่ของพี่นีโน่ครับผม
เพราะอะไรครับ ถ้าคนหนึงเดินผ่านคุณมาจะบอกว่า
บอกว่ายังไงฮะ
อะไรแบบที่พวกนี้ครับพวกนี้เวลาเขาเดินผ่านคุณเขาจะใช้หัวคุณเป็นที่อะไรครับ
ไอ้ตั๊ก ไปหยิบน้ำมาดิ
โอ้โหต้องไปหยิบไหมครับ
ต้องไปหยิบครับ
ต้องไปหยิบถ้าช้า
ถ้าช้าก็โดนด่าครับ
โดนด่า
โดนว่าครับ
โดนว่าแล้วถ้าช้ากว่านั้น
ครับ
โดนเบิร์ดกะโหลก
ไม่ทำขนาดนั้นจริงๆแล้วไปบ้านพี่โน่เนี่ยทุกคนก็นั่งกันอยู่
ครับ
ผมยังงงว่าทำไมตั๊กเนี่ยหมาบ้านพี่โน่ยังไม่ชอบเลย
ทำไมครับ ทำไมครับ ทำไมล่ะครับคุณโน่ครับ
บ้านพี่โน่เลี้ยงหมาตัวใหญ่ฮะตัวหนึ่งครับ ชื่อว่าหมาโน่หมาโน่
มาโน่ครับ
หมาโน่
ตัวใหญ่มาก
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะครับหมายังชื่อเหมือนคุณเลยเลยครับ
ผมครับ
โอเค
หมาโน่ครับ
ฮะ
วันนั้นไปเขาเป็นฤทธิ์สีดวงฮะ
อ๋อคุณเป็นฤทธิ์สีดวงด้วยเหรอ
ผ่ามาแล้วครับ
ผ่าแล้วหายหรือยังครับ
หายแล้วครับ
โอ้ย โอ้คุณตั๊กคุณเด็กๆขนาดนี้เป็นฤทธิ์สีดวงเลยเหรอครับ แต่หายแล้วใช่ไหมครับ
พวกผมนี่
เดี๋ยวผมต้องต่อนิดนึงก่อน พอไปบ้านปุ๊บต้องไปนั่งข้างคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมครับ คุณแม่มักจะพูดเสมอว่าทำไมพวกนี้ชอบรังแกตั๊กทำไมชอบรังแกตั๊กครับ
ไม่เคยคิดว่าเป็นการรังแกครับ
อ๋อการที่คุณปึ้งหัวเขาเนี่ย
ทำทุกอย่างนั้นด้วยความเอ็นดู
อ๋อ
ผมเป็นคนที่มีน้องชายก็น้องชายไปเรียนต่างประเทศซะนานไม่ค่อยมีใครที่มาให้ผมนั่งคุยนั่งเล่นนั่งใช่ไหมครับพอดีได้น้องตั๊กมาเนี่ยนะครับ น้องตั๊กให้ความรู้สึกที่เหมือนน้องชายผมคนหนึ่ง
อบอุ่นครับ
อบอุ่น
น้องจ๊อบก็คิดอย่างนั้น
ของผมอยากให้ตั๊กเขาเอ็กซ์ไซส์เยอะๆนะครับ
อ๋อยังไงครับใช่หัวทิ่มหัวขึ้นหัวลง
อย่างน้อยได้กล้ามเนื้อท้องไงครับพอมันปุ๊บมันจะขึ้นปุ๊บมันจะขึ้นอีกได้
ครับ แต่ว่าได้ทราบข่าวมาว่าตั๊กเนี่ยเป็นคนที่ชอบวันลอยกระทงมาก
อ๋อ วันลอยกระทงครับ
ครับ
ใช่ครับ
ทำไมครับชีวิตในวันลอยกระทงมันดียังไงครับไปบ้านใครครับวันนั้น
ไปบ้านของคุณจ๊อบครับ
คุณจ๊อบ
ครับ
ครับที่ท่าน้ำปทุมธานีฮะ
ปกติในการลอยกระทงคนเราก็จะใช้กระทงในการลอยถูกไหมครับ
ครับผมได้ครับ
แต่ได้ทราบข่าวว่าเวลาที่เขาลอยกระทงกันเขาก็จะตัดผมตัดเล็บใส่กระทงและอธิษฐานแต่ของคุณเอาเสื้อผ้าใส่กระทงมันหมายถึงอย่างไรครับ
ครับ ครับผม ถูกต้อง
ครับผม
ครับ
ทำไมครับ
เชิญครับ
มีคนมายุผมครับ
ยุว่ายังไงครับ
คุณนีโน่ครับ
คุณนีโน่อีกแล้ว
อะไรนีโน่อีกแล้ว
คุณนีโน่
อีกแล้วครับ
อีกแล้วครับคุณนีโน่เขายุว่ายังไงครับ
ยังไงครับ
ฮะ
เขายุว่ายังไงครับ
ตอนนั้นฮะผมก็ เฮฮาแล้วฮะอะไรเงี้ยเฮฮาแล้ว
กำลังเฮฮา เรียกว่ามันนานเข้าชักเฮฮาชักกรึมกรึมกรึม
อ่าฮะ ประมาณ 6 โมงเช้าได้ฮะ
โอ้6 โมงเช้าก็เลิกลอยกระทงแล้วนะครับ
6 โมงเช้าได้ ใช่ครับเลิกแล้วฮะ
แต่คุณยังไม่เลิก
พี่โน่ฮะเขาก็ชวนผมฮะ
ครับ
ชวนผมไปนั่งตรงท่าน้ำ
ครับ
เขาก็เอ้ยตั๊กเต้นเลย
นี่เดี๋ยวท่านผู้ชมทางบ้านตกใจ
เออ
คุณบอกไปนั่งกันสองคนหรือเปล่าเดี๋ยวเขานึกว่าเราจีบกันนะไม่ใช่นะไปทั้งกลุ่มนะ
ไป
ไปทั้ง
ไป
กันหมด
กลุ่ม
ทั้งกลุ่มนะ
ไปกันหมดครับไปกันหมด
ทั้งกลุ่มเลยครับทั้งกลุ่มเลยฮะ
ไปทั้งกลุ่มนะ
ไปกันหมดครับ
ไปหมดไปกันหมดเขาบอกว่า
เขาบอก ตั๊กเต้นเลยเต็มที่เลยผมก็เต้นเต็มที่เลยครับ
เดี๋ยวก่อนครับเขาบอกให้เต้นคุณต้องเต้นด้วยเหรอครับ
ผมต้องทำตามครับผมถ้าไม่ทำแล้วผมต้องโดนแกล้งครับ
อ๋อ
อ๋อครับน่าสงสารมากครับน่าสงสารมากครับ
อ๋อ น่าสงสารจำใจเต้นจำใจเต้น
ท่านผู้ชมฟังนะฟังนะท่านผู้
จำใจครับ
โอเคแล้วไงพอเต้นแล้วยังไงครับ
ชมฟังไป
ตั๊กครับ ถอดเสื้อเลยครับ
อ๋อ
ผมก็เอ๊ะ
ทำไมต้องถอด
มันจะดีเหรอครับพี่นีโน่ เอ็งมีน้องรักข้าเอ็งต้องทำ
อ๋อ
โอเคครับได้ครับเพื่อพี่ผมทำทุกอย่างเพื่อพี่ฮะ
ครับ
ถอดเสื้อเลย
ถอดเสื้อเหวี่ยงครับเต้นไปด้วยเหวี่ยงไปด้วยครับ
ตอนนั้น ครับ
ไอ้ตั๊ก ถอดกางเกงออกมา ผมก็ถอดกางเกงออกมา
ครับ
เหลือแต่บ็อกเซอร์ครับ
เหลือแต่บ็อกเซอร์
ตั๊กเต้นต่อ ผมก็เต้นต่อพี่นีโน่ครับ ผมอายคนเขาอะพี่เฮ้ยเองจะอายคนอะไรไม่มีคนเขานะไม่มีคนหรอกเพิ่ง6 โมงเช้าเองเต็มที่รักเต้นเต็มที่เลย
อ่า
มาผมก็ยิ้มโอเคครับได้ครับเพื่อพี่นีโน่ผมทำทุกอย่างเพื่อพี่เลยครับ
ครับ
ไอ้ตั๊กถอดบ็อกเซอร์
โอ้ตายแล้วเรื่องชักจะลามปามไปใหญ่แล้ว
ลามปามไปใหญ่ครับ
พี่โน่ครับ
ลามไปกันใหญ่ครับ
มันไม่ดีนะครับพี่ มึงต้องทำ
โอ้โห
โอ้
นี่เป็นเสียงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ผมไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นหรอก
เนี่ย
เหรอครับเดี๋ยวครับคุณอย่าเพิ่งพูดคุณอย่าเพิ่งพูดนะครับต้องเป็นทีละฝ่ายนะครับในศาลนะครับนี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วยังไงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ครับ ได้ได้ครับได้ครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ ครับ
ด้วยการข่มขู่ขู่เข็น
ฮะ
ของกลุ่มบุคคลทั้งสี่คุณได้ทำยังไง
น้องรัก
เอาไอ้เมื่อกี้ยังไอ้ตั๊กเลยมึงเลยน้องรักเลยครับเอ๊ะพยานสับสน
ผมกลัวโดนผมกลัวมากเลย
พยานสับสนเปล่าครับ
อ่า
น้องรักน้องต้องทำ ผมก็โอเคถอดบ็อกเซอร์
ครับ
ตอนนั้นผมเฮฮาเต็มที่แล้วครับ
ครับ
เต็มที่เลย น้องตั๊กเวียงหน่อย <laughs> ผมก็เวียง
นึกถึงท่าด้วยนะครับนึกถึงท่าด้วย
อ่า
แล้วยังไงครับ
น้องตั๊ก โยนบ็อกเซอร์ลงไปในแม่น้ำเลยผมก็โยนครับ ในขณะนั้นเองฮะพระก็บิณฑบาตครับพายเรือบิณฑบาตนะ
เดี๋ยวทำได้ดูแล้วครับเอาเป็นว่ามีคนแจวเรือมา
มีคนแจวเรือ
มีคนแจวเรือมา
ครับ
แต่ประธานโทษแหมทำมาเล่าทำมาคุยนะครับตื่นเช้ามาโวยวายด้วยนะโวยวายครับตื่นเช้ามา ใครขโมยบ็อกเซอร์ connection ของฉันไป
หงุดหงิดครับหงุดหงิดโมโหมาก
มาเล่า
โมโหมากครับโมโหมาก
ทำมาเล่าแต่เช้าว่าใครขโมยบ็อกเซอร์ตัวเองไปจำไม่ได้
แล้วขอโทษนะครับในความเป็นจริงเนี่ยไม่ได้มีคำสั่งแต่อย่างใด
ไม่มีอะไรเลย
แค่เขาจะถอดเองเลยนะฮะแล้วเขาจะ
เดี๋ยวนี่เรามาด้วยกันเนี่ยนี่เขาอยู่ในเหตุการณ์
อยู่ในเหตุการณ์คุณเก่งเป็นพยานได้หรือเปล่า
ได้ครับหมุนครับโยนเองเลยครับ
ตั๊กเนี่ยคุณอ้วนเป็นพยานหรือเปล่า
นอกจากเป็นพยานแล้วล่าสุดนี่แหละครับ เราไปเที่ยวกันที่หนึ่งเขาใส่ขาสั้นมาครับทุกคนแต่งตัวดีหมดเขาไม่มีกางเกงครับผมก็หยิบกางเกงแพรหลังรถมาครับผมว่าตัวนี้ใส่ได้ไหมเขาใส่ครับ
โอ้โห
ใส่ไปแล้วก็ใส่รองเท้าหนังไม่มีถุงเท้าเข้าไปเที่ยวกับพวกเรา
ครับ แล้วผมก็สร้างความมั่นใจ เพราะว่าชุดที่เขาใส่นั้นผมบอกว่าตั๊กบอกเฮ้ยพี่ผมไม่กล้าเข้านะอย่างนี้ไม่ดีนะ ตั๊กเท่มากชุดนี้เปรียบเสมือนโดเช่กาบาน่า ดีไซเนอร์ชื่อดังอิตาเลียนมาเลยบอกตั๊กใส่ไปเลยแล้วเขาก็ใส่เข้าไปอย่างภูมิใจครับ
แล้ววันนั้นไม่มีใครยุครับเต้นไปเต้นมาถอดเสื้ออีกแล้วครับ
ถอดอีกแล้ว
มีคนยุครับ
ใครครับใครครับเจาะจงครับขอให้เจาะจงมา
คุณนีโน่ เมทนีครับผม
คุณนีโน่ ที่คุณตั๊กถอดคุณตั๊กถอดเพราะเหตุผลอะไรอีกครับครั้งนี้
น้องตั๊ก พี่ขอร้องนะ พี่เนี่ยมีความสุขมากที่ได้มาเจอน้องตั๊กพี่เนี่ยรักน้องตั๊กเหมือนน้องพี่จริงๆเลย
ครับ
แต่วันนี้พี่อยาก เต็มที่เลยนะ อยากให้น้องเนี่ยถอดเสื้อเต้นเลยโอ้พี่โน่ไม่เอาพี่
ไม่ได้พูดเลย ไม่ได้พูดอะไรเลย
คนอยู่เยอะ
ไม่ได้พูดอะไรเลย
แล้วถอดไหมครับสรุปแล้ว
ถอด
ถอดครับ แต่ที่น่าอายยิ่งไปกว่านั้น พอถอดเสร็จนะครับ ภาพเรียบร้อยกำลังจะเหวี่ยง เร่งหมด เขาหยุดเขาเลิกเขาปิด
เขาปิดครับ
เขาปิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ท่ามกลางฝูงชน
ท่ามกลางฝูงชนได้เหวี่ยงไหมครับเสื้อ
ไม่ได้เหวี่ยงครับ
คุณตั๊ก
ใส่แทบไม่ทันนะครับ
นี่เป็นเรื่องราวชีวิตบางส่วนของกลุ่มเพื่อน 41
คุณนีโน่ครับ
ทำไมครับ คุณนีโน่เป็นอะไรครับ
ผมทำไมล่ะครับ
เขาดีกับผมมากๆเลยครับ
ดีมากครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเขาดีมากขนาดไหนในช่วงที่ 2 ของกลุ่มเพื่อน 41 สักครู่เดียวครับ
ทอล์กโชว์สนับสนุนโดย
ก็คงจะได้มองเห็นแล้วจริง ๆ แล้วน่าสงสารมาก แต่ว่านั่นเป็นเรื่องราวที่เฮฮากันในกลุ่ม ไม่ใช่ว่าเรื่องราวซีเรียสจริงจังอะไรหรอกใช่ไหมครับ
ครับผม
ไม่ใช่เรื่องอะไร แต่นี่มาถึงคุณตีบ้าง
ครับ
คุณตีครับ เคยพิจารณาหน้าตัวเองไหมครับ
ก็ คือปกติแล้วเนี่ยนะครับไปไหนเนี่ยมันจะต้องมีอะไรที่ตรงกันข้ามนะครับถึงจะดีครับ เพื่อนๆเป็นเทพบุตรหมดนะฮะ ผมก็ต้องเป็นอะไรที่คอยดูแลเทพอีกทีหนึ่ง
อ๋อ เป็นผู้ดูแลเทพบุตร
ครับ
นั่นเอง
เวลาไปนั่งจีบสาวที่ไหนผมเป็นคนนั่งรอตี 3ตี 4ครับ
เหรอครับ
ขอโทษนะครับใครไปจีบสาวเหรอครับที่นั่งอยู่ตรงนี้มีใครไปจีบสาว มีใครไปเหรอครับ
ก็ท่านผู้ชมครับก็ไอตัวคนพูดนั่นแหละครับตัวดี เปิดประเด็น
ขอความเป็นธรรม
ขอความเป็นธรรม
ขอความเป็นธรรมครับ
เดี๋ยวผมจะขอพูดนิดนึงก่อนนะครับคุณตี๋อ้วนเนี่ยในกลุ่มเนี่ย มีประโยชน์มากใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะว่าเวลาที่ไปนั่งในกลุ่มเนี่ยเวลาจะจีบสาวเนี่ยเวลาจะขอเบอร์พวกนี้กล้าขอไหมครับ
ไม่กล้าพระเอกหมดครับ
มาดเป็นไงมาดแต่ละคน
คุณเก่งครับยืนที่ไหนหมาแทบเยี่ยวใส่ครับ
ครับทำไมครับ ไหนท่ายืน
คนอื่นเขายืนธรรมดาใช่ไหมครับเราก็ยืนรอเลยคุณเก่งต้องแบบหาสาวเขาแล้วต้อง
โอ้โห
ต่อยลองคิดดูเวลาคนเราหลับใช่ไหมครับหลับธรรมดาก็ได้คนนี้ต้องปางใส่ยากครับ
อ๋อวิธี
ต้องเท่ตลอดเขาต้องมีท่ามีอะไร
เห็นต้นมงต้นไม้เป็นยังไงถ้าเห็นต้นมงต้นไม้
ต้องเท้าแล้วขึ้นไปนั่งแบบมีท่าอะไร
ขึ้นไปนั่งบนกิ่งไม้
แล้วหักครับ หักล่วง ล่วงเลยครับ
ล่วงลงมาเลย
ครับ
คุณเก่ง
ขนาดเรื่องกินข้าวนะครับ
กินข้าว
เรากินกันคนละห่อนะครับ
ครับ
นั่งกินกันอยู่บอกว่าคุณเก่งครับทานด้วยกันสิครับ
ฟ้องพอดีครับ
เขากินห่อเดียวครับไม่แล้วครับผมอิ่มแล้ว
โอ้โหไม่แล้วครับไม่
ไม่
แล้วผมอิ่มแล้วผมอิ่มแล้ว
เพราะว่าคนเยอะแยะไปหมด
เยอะแยะ
ในกองถ่ายคนเยอะ
พระเอกทานเยอะไม่ดี
ไม่ดี
ผมสองตักสามอะไรเงี้ยกินกันอุ้ยกินกันเยอะ
แต่เขาห่อเดียว
ห่อเดียว
อิ่ม
ครับ
ครับ
ช่วงนั้นเผอิญผมไปเห็นความที่เขาเนี่ยครับเสียฟอร์มนะครับเขาหลบไปด้านหลังครับคว้าเก้าอี้หนึ่งตัวพร้อมกับก๋วยเตี๋ยวรวมกันสองห่อครับ
แล้วยังไง
ปรุงเสร็จเรียบร้อยครับพริกป่นพริกน้ำส้มผมแอบมองเสร็จผมรอเขาไปนั่งกินเลยครับเขาเอาเก้าอี้เนี่ยวาง
เก้าอี้วางไงครับคุณก็ต้องรีบครับ
เอาเก้าอี้วางแบบว่าเอาพนักพิงออกด้านหน้าสิครับนั่งเก๋ๆเท่ๆนะฮะทีนี้เท้าห่อก๋วยเตี๋ยวรวมกันครับ
คุณเก่งครับ
ครับผม
ในเรื่องนี้คุณมีอะไรจะแก้ตัวไหมครับ
ก็ไม่แก้ตัวครับคือว่าเราก็แบบว่าอิ่มแล้วไม่กินกินเถอะอะไรแบบนี้ แต่ว่าผมแบบผมอยากแบบว่าผมแบบเป็นคนที่แบบว่า ยังไงอ่ะไม่อยากให้ใครมาเห็นผมเวลาแบบส่วนตัวอะไร แล้วก็แบบว่า
ครับปีนต้นไม้ครับเรื่องมีเรื่องปีนต้นไม้อีกใช่ไหมครับ
มันเป็นถ่ายละครเรื่องปลื้มนะครับต้องขึ้นไปทาสีใช่ไหมครับ
อันนี้
ทาสี
ถ้าใครดูจะจำได้
ขึ้นไปทาสีทีนี้ฉากเนี่ยอันนี้เกิดอุบัติเหตุ
โอ้นางสารมาก
ทะลุเหมือนเฉินหลงเลยฮะทะลุหลังคาคือไม้ตรงฝ้าเนี่ยมันไม่แน่นแต่คุณเก่งเนี่ยเป็นคนที่แข็งแรงมากทะลุมาผู้เขาคว้าครับปั๊บ
โอ้โหติดแน่นเลย
ทุกคนตกใจหมด
คือครับบนคือเลยครับ
อยู่บนคือปุ๊บเขาดึง
โอ้โห ปรบมือเลย แล้วยังไง
เพื่อนๆเป็นห่วงมากเสร็จแล้วเขาก็ปล่อยมือลงมาปึ๊บ เลือดตรงนี้แบบซิบๆนะถามคุณเก่งเป็นอะไรไหม
โอ้โหนี่ลูกผู้ชาย
คนในกองถ่ายทุกคนจะเข้าไปดูเขาหมดแล้วคุณเก่งเป็นไรไหมเป็นไรไหม
เป็นไรไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแต่เลือดไหลซิบ
ไหลซิบๆครับ
ครับแล้วยังไงครับก็ไม่เห็นมีอะไร
ไม่มีอะไรพอหลังจากนั้นผมกับคุณจ๊อบเดินตามด้วยความเป็นห่วง พอหลบจากฝูงชนไปแล้วเขาเดินข้างหลังเขาเดินไปอย่างนี้ครับ พอหลบจากฝูงชน
ไม่เราจะไม่จะเจ็บไม่เห็นไม่ได้
ทำไมต่อหน้าฝูงชนไม่เจ็บ
ครับเพราะว่าเราเนี่ยไม่อยากให้คนอื่นเป็นห่วงเรา พวกพี่ๆทีมงานอะไรเนี่ยเขารู้สึกว่าไม่ดีที่ให้ผมปีนขึ้นไปอะไรแบบนี้ผมก็อยากแบบว่าสร้างให้เป็นแบบผมเป็นคนที่ guilty มากเรื่องอะไรที่ว่าผมเป็นคนที่ถ้าผมทำผิดอะไรหรือมาช้ามาสายหรืออะไรเนี่ยผมจะอารมณ์อะไรแบบนี้ตลอดเลย
ไม่อยากให้เขาเป็นห่วง
ไม่อยากให้เขาเป็นห่วง
พูดง่ายๆพอเดินไปข้างหน้า
แล้วก็คือ
แต่ข้างหลังทำไมมันถึงขนาดนั้นเลยครับ
คือมัน ต่อยครับมันเยอะมากเพราะว่า คือแบบว่า
มันเจ็บจริงๆเจ็บจริง
เพราะว่า ทุกคนพอเฮ้ยเป็นไรบ้างผมไม่ได้ดูแผลผมนะฮะเพราะว่ามันเป็นกระเบื้องที่มันคูดมา2ชั้นแล้วแบบคือจับไปอย่างเงี้ยแต่ครั้งนี้แบบว่าเราไม่เห็นแผลเราขาก็มีคือแบบพอเราเริ่มเช็คแล้วเฮ้ยหูเป็นอะไรเยอะคือใจเริ่มสั่นแล้ว อุ้ยขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
แต่ว่าผมไม่เข้าใจครับตกคือตกก็ตกลงมาเลยสิครับปุ๊บปุ๊บแต่ทำไมคุณคว้าติดปุ๊บแล้วคุณต้องแบบว่าฮึดโหนขึ้นมาอย่างนี้ครับเพราะอะไรครับ
ก็ ผมก็อย่างที่บอกผมมีฟอร์มนิดนึง
เท่านั้นแหละเท่านั้นแหละโอเคครับโอเคนี่คือเพื่อนฝูงของเราที่เก่งเป็นอย่างนี้แต่นี่เมื่อกี้ยังพูดค้างว่าไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยตีดีมากในเพื่อนๆเนี่ยจะรักตีมากเพราะว่าถ้าเกิดว่าเวลาเขาเห็นผู้หญิงแต่ละคนเนี่ยอ้าวล่ะเมื่อกี้เราพูดแล้วเก่งเก๊กอย่างนั้น อีตาจ๊อบนึกว่าพ้น
ครับ
จะพ้นเหรอ
ไม่พ้นหรอก
ไม่พ้นหรอกทำยังไงอีตาจ๊อบท่าเป็นไง
ก็เวลาอยู่สาวๆนี่ถ้าเกิดท่าเยอะๆนี่เขาจะดู ดีนะ แต่ผมเข้าไปมันไม่ดีมันเป็นพระเอก เป็นพระเอกคุณตี
เขาไม่ได้พูดเขามองด้วยสายตา
เขามองด้วยสายตา
เขามองด้วยสายตา
แล้วก็จะใช้คนที่หน้าแบบผมเนี่ยซึ่งผู้หญิงไว้ใจครับไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยเข้าไปคุยก่อน
พวกเรียกว่าง่ายพวกคุณทุกคนนี่มีหน้าที่คือสั่งให้ไปขอเบอร์
คือพี่ตีเขาจะรู้งาน
อ๋อคุณตีจะรู้งาน
ให้เป็นเงินเดือน
จะรู้งานคุณมีเงินเดือนเหรอมีหน้าที่ในการขอเบอร์ทีนี้ดูรู้สึกว่าทุกๆคนเนี่ยจะดูเคร่งๆขรึมๆเวลาพูดเรื่องนี้จะเงียบกันหมดเลยนะครับนี่มันจะเงียบ
ครับใจเย็นครับ
ครับ
เปล่าครับ
ครับ เอางี้เพราะฉะนั้นเราจะมาถามเรื่องในกลุ่มกันหน่อยดีไหมครับ
ดีครับ
ในกลุ่มนี้ใครเจ้าชู้ที่สุด
ไม่มีครับ
คือทางนี้ไม่ต้องมองหรอกครับมันจะต้องไปทางประมาณนี้
อ้าวแต่คนดูได้ยินเสียงคนดูว่าอะไรนะครับ อะไรกันเนี่ยนีโน่
ไม่จริงครับอันนี้ผมค้านเต็มที่ครับ
เดี๋ยวนะครับนั่งฝั่งนี้
แล้วไงครับ แล้วเรา
เป็นไง เรื่องเป็นไงคุณนีโน่ ไม่มีใครเอาด้วยเลยคุณนีโน่ครับทำไมครับ
อะไรครับเรื่องเป็นไง
ทำไมไม่มีอะไร
ฟังด้วยคนเลยครับ
เรื่อง
โอเคโอเครับแทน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 
รับแทนเลยครับ
แทนน้องๆบางคนเขามีภาระเขาไม่กล้าเปิดเผยเขากลัวผิดจรรยาบรรณ
เริ่มแล้วเริ่ม
แล้วมาแล้วนี่ผมอยู่กับพี่โน่ ผมอยู่กับพี่โน่
แต่เขาสองคนจะรู้ดีฮะพี่โน่ชอบสาวเล่นคอมพิวเตอร์ฮะ ต้องให้คุณจ๊อบเล่า
ในทำไมครับคอมพิวเตอร์เป็นไงครับคุณโน่
ไม่หรอกครับคือวันนั้น
ไม่ครับคุณไม่ต้องเล่าครับ คุณจ๊อบถ้าคุณเดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมขอนิดเดียวนะคุณจ๊อบถ้าคุณไม่เล่าเรื่องคุณโน่ผมจะเล่าเรื่องคุณนะ
ครับผมเรื่องพี่โน่เนี่ยนะครับ ผมโดนบีบครับพี่
ไหนเรื่องเป็นยังไงเล่าสิ
วันนั้นนะครับก็เรื่องของเรื่องคือเราก็ไปพักผ่อนกันตามอัธยาศัย
ฟังเพลงนิดหน่อย
นิดหน่อยครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีเผอิญว่ามีเพื่อนผมกลุ่มหนึ่งเป็นผู้หญิงล้วนๆเลยก็โทรเข้ามาบอกว่าเนี่ยเขาคาราโอเกะกันอยู่สนใจไหมแล้วบอกว่าเนี่ยอยู่กับพี่โน่พอดีเลยเขาบอกไม่เป็นไรชวนพี่โน่มาด้วยก็ได้ผมว่าพี่โน่ครับ
ตอนที่โทรมาที่เราอาบน้ำอยู่
คืออาบน้ำ
หลังจากกองถ่าย
ครับผมเราก็ ครับถึงไหนแล้ว
ถึงว่าพอโทรมาเราไปไหม
ไปครับมาถามพี่โน่พี่โน่สาวๆล้วนไปไหมโอเคเดี๋ยวกูตามไปเลย
คุณนิโน่ไม่มีธุระอะไรเลยครับไม่ติดอะไรเลย
ไม่ค่อยติดอะไรครับ
ไปเลยแล้ว
ไปเลยครับเขาก็เข้าไปในห้องเขาก็เปิดห้องร้องเพลงกันอยู่ใช่ไหมครับเราก็ไปร้องเพลงกันตามเรื่องตามราว คุณนีโน่เขาก็จะร้องเพลงบ้างหยอกล้อหยอกเอิญอะไรไปตามเรื่องตามราวของเขา
ยิงมุกครับ
ยิงมุก
ครับผม
อันนี้คุณตีเห็นไหมครับ
ไม่เห็นครับแต่ได้ข่าวว่ามีพลาดตกอะไรเนี่ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปถึงตรงนั้น
อย่าเพิ่งถึงตรงนั้น
ครับคุณนีโน่เขาก็
ยิงมุก
เริ่มล่าเริงกับการดื่มนู่นดื่มนี่ไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมฮะก็มันก็หลาย
กาแฟน้ำส้มหลายขนาด
หลายขนาดกาแฟน้ำส้มน้ำเปล่าอะไรเยอะแยะ ก็เหลือไปเห็นอีกคนหนึ่งในห้องคาราโอเกะเขาจะมีคอมพิวเตอร์ให้เล่นคอมพิวเตอร์แบบว่าเรื่องเพลงอะไรใช่ไหมฮะก็มีคนหนึ่งเขาจะเล่นอยู่ตลอดเวลา
เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
น่ารักไหมครับ
น่ารักครับน่ารัก คุณนิโน่เขาก็จะแบบว่า เอ๊ะคนนี้น่ารักนะอย่างงู้นอย่างนี้ก็จะแบบก็ล็อกก็ติกเล็กน้อยพองามไม่น่าเกลียดครับ
ไม่น่าเกลียดครับ
ไม่น่าเกลียดครับ
ชอบ เล่นคอมพิวเตอร์เป็นด้วย
ไปหยอดเด็กอะไรอย่างนี้นะครับสมมติผมเป็น
เล่นคอมพิวเตอร์เป็นด้วย เก็บข้อมูลบริษัทพี่ได้ไหมจ๊ะ
แล้วมี test ด้วยนะครับเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิดพี่อยากฟังเพลงคนขี้เหงาจะทำยังไง ทันทีครับเขาก็กดให้
เด็กก็คุยด้วย
คุยด้วยเขาก็ร้องอย่างดีครับร้องจนจบปุ๊บ ด้วยความที่ดื่มไปหลายอย่างกาแฟน้ำอะไรเยอะใช่ไหมครับเวลาจะออกมาเขาก็จะมีมุกตลอดเขาจะกลับแบบง่ายๆไม่ได้เขาก็ขอโทษนะครับขออนุญาตนะครับก็จะแบบเปิดประตูออกไป เอ๊ะอันนั้นไม่กลับแล้วไม่กลับแล้ว วนอยู่อย่างนี้ครับ
วน
มุกเขาเยอะมากจนกระทั่งทางลงของคาราโอเกะมันจะบันไดสูงมาก บันไดเลยครับ เขาก็เดินเลย ไม่กลับแล้วไม่กลับแล้ว เดินลงไปสักขั้นหนึ่ง ประมาณกลางๆครับ
มันเป็นยังไงครับคุณดีโด้ครับ
ครับ
สบายครับ
มึนกาแฟ กาแฟมันบีบหัวใจกินเยอะๆ
อ๋อ
ครับ
ก็เลย
แล้วโทษนะครับ
ครับ
ลุกขึ้นมาเล่นต่อด้วยนะแก้เขินไม่มี
ไม่มีลูกพลาดไม่มีลูกพลาด
เป็นคนที่อยู่เขาเรียกว่าเป็นคนที่ด้านหน้าครับ
ครับ
หน้าด้าน
หน้าด้านครับไม่ด้านหน้าแต่ว่าโดยการที่ไปกันอย่างนี้ในกลุ่มโดยส่วนใหญ่คุณเก่งกลับมาที่เดิมได้แล้วนะครับครับครับ
นั่งกัดเล็บเลยครับที่คุยเรื่องเจ้าชู้กัดกันไง
ไม่ต้องกัดครับ เราไม่ทำอะไรให้ใครได้ความเดือดร้อนนะครับในตรงนี้เนี่ยคุณนีโน่พอจะเขาเรียกว่าตัวว่างอยู่คนเดียวนะครับ
ผมว่าง
คุณก็ต้องรับไปก่อนนะครับแต่ว่าจริง ๆ แล้วทั้งหมดเนี่ย ทั้งนั้นนะครับ ทุกคนนะครับ
เป็นคนมีความสามารถทั้งนั้น
ใช่ครับเป็นคนมีความสามารถทั้งนั้นตอนนี้มันมีความสำคัญอย่างนี้ เวลาที่เขาล้อเล่นเขาอะไรอย่างนี้ตลอดถามจริงในกลุ่มโกรธไหมอย่างนี้
ไม่โกรธเลย
ไม่โกรธตีโกรธไหม
ไม่โกรธ
ไม่โกรธเก่งโกรธไหมไม่โกรธ
ไม่ได้ครับไม่โกรธครับ
ไม่เคยโกรธเลยครับ
นี่คือความรักที่อยู่ด้วยกันเฮฮากันไปเฮฮากันมาอำกันเล่นกันอะไรแรงๆอย่างนี้ไม่มีโกรธถ้ามีผู้หญิงมาหนึ่งคนสวยมากเลยแบบสวยจริงๆปุ๊บเราทั้ง5คนพร้อมจะเสียสละให้ทุกคนใช่ไหม
จริง ๆ แล้วนะครับ ถ้ามีส่วนจริงๆ ในไม่อันนี้ ในฐานะที่ผมเนี่ยเป็น
รุ่นพี่
เป็นรุ่นพี่แล้วก็
นี่
เรียกว่า
จอมเสียสละ
ผมขอก่อน น้องๆ เพราะว่าผมยังโสดอยู่ผมไม่มีใครผมต้องหาแฟนหาอะไรบ้าง ครับอันนี้เป็นการเสียสละของผม
เป็นการเสียสละซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยความคบกันตรงนี้การรักใคร่กลมเกลียวกันนี้สิ่งสำคัญที่สุดในกลุ่มนี้ถ้าเกิดใครอยากเข้ากลุ่มเพื่อน 41 มีกฎอยู่ข้อหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะครับความจริงมีอยู่3ข้อ1สัมมาคารวะต้องไม่ลืมเด็ดขาดใช่ไหมฮะที่บอกใช่ไหม
seniority นะครับ
สัมมาคารวะนี่ไม่มีไม่ต้องมาเข้าที่นี่เลย2ถ้าไม่รู้จักรับผิดชอบต่อการงานต่อตัวเองอย่ามาเข้ากลุ่มนี้นะครับคือหมายงานต้องทำแล้วก็ต้องรับผิดชอบทั้งตัวเองแล้วก็ต่อการงานและ3ที่สำคัญที่สุดถ้ามีเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดแม้แต่นิดเดียวไม่ต้องมาเลย
ไปเลยครับ
ไปเลย
ไล่เลยครับ
ไม่เอาเด็ดขาด
ไม่ครับ
รู้ก็ไม่ครบครับ
รู้ก็ไม่ครบเพราะฉะนั้นนี่คือ3สิ่งที่กลุ่มเพื่อน 41 คงไว้คือ1สัมมาคารวะ2รับผิดชอบและ3ยาเสพติดต้องไม่มี และวันนี้ต้องขอขอบคุณกลุ่มเพื่อน 41 เป็นอย่างยิ่งที่มาร่วมกันตอนนี้ออกอากาศไปแล้วผมเชื่อว่าคนอื่นอาจจะเริ่มอยากจะเผยตัวบ้างนะครับว่าใครเป็นกลุ่มเพื่อน 41
จริงๆแล้วเราคุยกันแบบสนุกสนานนะครับอย่ามองว่าเป็นกลุ่มสำเร็จ
ไม่ใช่
เราก็มีกิจกรรมของเราที่ในส่วนของสังคมเหมือนกัน
เช่นสร้างวัดที่เขาคอ
ใช่ครับทุกอย่างครับ
ต้องอันนี้ต้องคุยนิดนึงนะครับพวกเรานี่สร้างวัดนะครับทำกันที่เขาคอ
พี่ต่อยก็ช่วยด้วยนะครับ
ทางนั้นเพราะฉะนั้นทุกคน
ครับ
อ๋อคุณช่วยมากครับ
คือเราทำทุกอย่างนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเราเพียงแต่ต้องการการรวมตัวกันนะครับนี่คือวัตถุๆสิ่งที่ดี
เพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆครับและวันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณพวกเขาอีกครั้งขอเสียงปรบมือให้กลุ่มเพื่อน 41 ครับ และภาพนี้ก็คือภาพที่รายการ Twilight Show ร่วมกับ Nescafe Red Cup นะครับขอมอบให้กับกลุ่มเพื่อน 41 ของเราในวันนี้นะครับซึ่งวันนี้มากัน 5 คนนี้ และนอกจากนั้นแล้วยังจะได้รับ CD นะครับแล้วก็เทปของ Open Up ครับ Nescafe Open Up นะครับเพราะมากเป็นเพลงที่เพราะมากแล้วก็เป็นเพลงที่มีความหมายดีมากๆตอนนี้เนี่ยใครที่มาร่วมรายการเราก็จะมอบอันนี้ให้
เพราะมากครับ
Nescafe Open Up
โอ้โหดีจริงๆเพราะตรงกับกลุ่มเพื่อนผมเลยครับ
ดี ใช่ไหมครับ แล้ว
You can be rich with no money to spend. You can do everything when you understand.
น่า
เพื่อนสำคัญที่สุดครับ
ใช่ครับแล้วก็ต้องเข้าใจต้องรู้จัก Open Up แล้วก็มีคนในกลุ่มของเราร้องได้และร้องได้อย่างไพเราะด้วย
ตั๊ก บริบูรณ์
ตั๊ก บริบูรณ์ตั๊กครับเชิญครับ
ครับ
ตั๊กครับเมื่อสักครู่นี้ตั๊กร้องอยู่นะครับตั๊กเชิญเลยครับเราจะเป็นคอรัสให้ครับ
อ่ะมาตั๊ก
1 2 3
You can be rich with no money to spend. You can do everything when you understand.
ตั๊กตั๊กครับตั๊กครับตั๊กครับ
You can.
เพลงครับไม่ใช่อาขยานคุณ
ตั๊กตั๊กตั๊กเก็บไว้ก่อนก็ได้ครับไม่ต้องนะครับไม่ต้องก็ได้นะครับไว้ตั๊กไปฝึกร้องมาดีๆแล้วตั๊กก็จะได้ร้องกับพวกเราตกลงไหมครับ
ฟังเดี๋ยว
ตกลงไหม
ผมซึ้งครับพี่ต๋อย
ขอบคุณมากครับดีมากครับ
พี่อีกแล้วฮะ
ครับ
พี่อีกแล้วฮะ
นี่คือความรักกันในฐานะเพื่อนและนี่ก็คือเรื่องราวของเพื่อน 41 ความจริงพวกเขามีเรื่องราวอะไรมากมายกว่านี้วันหนึ่งเมื่อพวกเขาว่างและรวมตัวกันได้อีกหลังจากเลียแผลที่ได้บาดเจ็บในครั้งนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาอาจจะมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งมาที่พวกเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ว่ามีสัญญาจากพวกเขาอย่างหนึ่งว่ากลุ่มเพื่อน 41 จะไม่ไปออกที่ไหนเลยครับจะออกเฉพาะที่นี่ที่เดียวใช่ไหมครับใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดไปออกที่อื่นแล้วผมรู้เข้าผมจะเอาเรื่องที่คุณไม่สามารถนำมาออกอากาศได้
ใช่ครับ
<laughs> นำมาออกอากาศโชว์ให้มันหมดเลยจริงไหมครับคุณจ๊อบ
เหรอครับ
จริงไหมล่ะครับ
จริงครับ
จริงไหมครับจริงไหมครับคุณเก่ง
จริงครับ
<laughs> คุณโน่
ผมไม่ต้องพูดหรอกครับผมยังอยู่กับพี่อีกนานไม่รู้เรื่อง ครับ ครับ
คุณตั๊ก
Absolutely
ภาษาอังกฤษ แต่อย่าถามคำแปลเขานะครับ คุณตีไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ
ครับก็
ครับ
ยังไงก็ได้ครับ
ครับ
อย่าเล่าตัวพี่
เราพักตรงนี้สักครู่หนึ่งพบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนแล้วเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ